สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันกับ กิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยฤดูหนาวนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปดูกันนะคะว่า การอบอุ่นร่างกายในช่วงฤดูหนาวเขาทำกันยังไง การแต่งตัวควรแต่งตัวยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
มันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำ
การสวมเสื้อผ้าหนาๆนะคะ เช่นเสื้อกันหนาว ถุงมือ ผ้าพันคอ ถุงเท้า เพื่อให้ร่างกายเราอบอุ่นนั่นเองค่ะ
ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหาย
หรือเราจะอบอุ่นร่างกายด้วยการผิงไฟ อาบน้ำอุ่น หรือกินของที่มันมีอุณหภูมิอุ่นๆนั่นเองค่ะ
ทำยัง
อีกหนึ่งวิธีคือการออกกำลังกาย เคลื่อนไหวร่างกาย จะทำให้ร่างกายเราอบอุ่นแล้วรู้สึกไม่หนาวแล้วอุ่นขึ้นนั่นเองค่ะ
กายแล้วทำงานไป
ค่ะ หลังจากเรา มารู้จักกับวิธีการแต่งตัววิธีการอบอุ่นร่างกายในช่วงฤดูหนาวแล้ว เสร็จแล้วเด็กๆทำใบงานนะคะทำใบงานตามที่คุณครูแจกไปให้เลยค่ะ นี่ตามหน้านี้เลยนะคะ ให้เด็กๆระบายสี ระบายสีให้สวยงาม เสร็จแล้วใครทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง